การปลูกทุเรียนในสวนสมเด็จเนาะที่ว่าหกร่องหกอำเภอ ตอนแรกเนี่ยเรามีมติกันในที่ประชุมร่วมกับทางอบจ.สำนักงานเกษตร แล้วก็ภาคีเครือข่าย รวมทั้ง หลักก็คือเทศบาล ปากเกร็ดเราได้บอกว่าจะทำอะไรถวายพระองค์ท่าน
เทศบาลปากเกร็ดอ่ะ ห้าได้พื้นที่ทำสวนเป็นสวนโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ ว่าจะอนุรักษ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอนุรักษ์ทุเรียนของนนทบุรีไว้ที่แปลงนั้น ก็ ทางจังหวัดก็ได้ทำเรื่องว่ามีหกอำเภอก็เลยแบ่งเป็นอำเภอละร่อง แล้วก็ให้เกษตรกรแต่ละอำเภอน่ะเข้าไปดูแล
ผมยกตัวอย่างว่า บางกรวย เราก็แค่ยกโคกธรรมดาเพราะว่าน้ำมาน้ำไป ใช่ไหมอยู่มาแล้วก็ไป เราไม่ซีเรียสแต่อำเภอที่น่ากลัวคืออำเภอปากเกร็ดเองนั่นแหละ เขามีน้ำอีกตัวหนึ่งที่มาแรงกว่าทางด้านล่างสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำจากด้านบนเนี่ยเวลาลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยเขาก็เลยตั้งโคกสูงนะครับแล้วเขาจะมีการปักดอน ก็คือลักษณะเหมือนกับลงเข็มนั่นแหละ ตั้งโคกสูงเอาไม้ต้นทองหลางมาเป็นท่อนท่อนละเมตรอย่างเงี้ยแล้วปักลงไปก่อนจะเอาต้นพันธุ์ลงไปปลูก เพราะฉะนั้นการปลูกของเขาจึงเป็นโคกสูงด้วยเหตุผลที่ว่าน้ำมาแรง แต่ทำให้สูงน้ำมันไม่ท่วมต้นทุเรียนเพราะโคกมันสูง มันก็เลยอยู่ได้การป้องกันน้ำที่มาแรงเขาก็เลยปักดอนลงไปไม่ให้มันทรุดเร็วจนกว่าต้นมันจะแก่กล้าสามารถมันสามารถสู้น้ำได้นะครับนั่นคือลักษณะของการทำตามวิถีของแต่ละอำเภอว่า ปลูกทุเรียนแบบนี้นะการดูแลอย่างนี้นะการทำโคกแบบนี้การให้น้ำแบบนี้การตกแต่งกิ่งเป็นแบบนี้แต่ละอำเภอจะทำแบบ
แต่ละสวนคิดไม่เคยเหมือนกัน อาจจะถมร่องรวมร่องแบบผมก็มี หรือบางคนรักษาท้องร่องร่องสวนแบบเดิมก็รักษาไว้ เอ่อมีหลายเจ้าในพื้นที่บางใหญ่เนี่ยหรือ ทางอำเภอเมือง ก็ยังใช้ร่องสวนแบบเดิมๆพื้นที่สวนผมมันมีแค่จำนวนสี่ไร่ก็อยากได้จำนวนต้นเยอะๆ ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเราจะทำไง ให้ได้จำนวน ต้นทุเรียนมันเยอะ ก็เลย หนึ่งปลูกให้ถี่ขึ้นสองก็กลบร่องมันซะตอนแรกร่องมัน ว่างประมาณ สี่เมตรห้าเมตรก็กลบสองร่องเป็นร่องสามร่องเป็นร่องหนึ่ง ก็เลยกลบเป็นเลยเป็นร่องผืนใหญ่เลย แล้วก็ปลูกสับ ได้จำนวนเนี่ยสี่ไร่ปลูกได้สองร้อยแปดสิบต้น อ่าก็เลยทดลองว่าเออมันจะให้ผลยังไงเอ็มก็ขึ้นดีมันแข่งกันแต่บางคนก็ว่าเอ้ต้นสูงขึ้นไปมันจะไม่ได้ประโยชน์ ผมก็คิดในใจให้มันสูงแข่งกันไป แล้ว ถึงที่เรือนและกิ่งมันใหญ่ผมก็จะเลือกตัดเอา ให้มันเหลือไม่กี่กิ่ง แต่เลี้ยงให้ต้นใหญ่กิ่งใหญ่เท่านั้นพอแล้วให้ฮอร์โมนให้แร่ธาตุให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยให้มันได้เลี้ยงตัวมันเองได้ดีนี่คิดในแง่ของเอ่อทุเรียนมันต้องกินอาหารกินปุ๋ยแต่มันเติบโตได้ในพื้นที่ เบียดกันเนี่ยอย่างไร
คือเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าระบบระบบสวนของเราเนี่ยมันก็เหลือน้อยไม่ใช่ว่าเหลือเยอะแยะบางคนทำเป็นพออย่างเราเนี่ยเราทำอนุรักษ์นะเราไม่ได้ทำเป็นการค้าไม่ได้ทำเอารวยเอาอะไรนะเพียงแต่ว่าเราเป็นคนนนท์เราเป็นอยู่กับสวนมาเราอยากจะอนุรักษ์ทุเรียนเอาไว้ดู แล้วก็รสชาติอ่ะไม่ต้องพูดถึงมันอร่อยกว่าที่ไหนทั้งนั้นอ่ะติดหมู่บ้าน ติดวัดติดหน้าติดคลอง ปรับตัวก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติมีคลองไส้ไก่ นี่ทำคลองไส้ไก่ไว้เพราะว่าเราไม่มีท้องร่องก็จริงแต่เราทำคลองไส้ไก่เพื่อเวลาหน้าฝนพอฝนตกเนี่ยน้ำจะไหลลงคลองไส้ไก่แล้วเราก็จะไปดูดทิ้งเพราะพื้นที่เรามันน้อยเราเลยขุดร่องไม่ได้ เราก็ปลูกเอาแค่เอ่อให้มันดู ดูจังหวะดูความเหมาะสมว่าเราอยากจะปลูกทุเรียน ให้เอาไว้กินหรือเอาไว้จำหน่ายมันก็อยู่ที่เจ้าของแต่ละคนที่เขาจะคิดทำกันนะเพราะว่าทุเรียนมันไม่ได้เป็นพืชที่ปลูกง่ายๆบางคนปลูกก็ตายปลูกกว่าจะออกลูกได้นี่ต้องใช้เวลาใช้ความมานะอดทนเห็นดอกเห็นลูกเราก็ดีใจแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องขาย มันเดี๋ยวนี้มันไม่เขาเรียกระบบนิเวศ ระบบธรรมชาติมันไม่สมดุล
เดี๋ยวนี้ไม่กล้าสาดโคลนขึ้นที่โคนต้นทุเรียนเพราะว่า เราปล่อยน้ำเค็มมาตั้งแต่มีน้ำเค็มเข้ามา ทำให้ความเค็มสะสมที่ดินโคลนท้องร่อง จึงปราสาทแปะข้างร่องอย่างเดียว แปะไว้ให้มัน ค่าความเค็มมันเจือจางไปมันไม่หายไปหรอกแต่มันเจือจางไปแต่แปะข้างร่องรากทองหลางก็เลื้อยข้างร่องมากรากทุเรียนยังมาไม่ถึง อ่ามันก็ทำให้ น้าเอ้ข้างร่องเรามีดินที่ดีจากโคลนและใบไม้ทองหลางใบทุเรียนมันหมักอยู่
ทุเรียนไม่ปลูกแล้วปลูกไม่ได้ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นเพราะว่าดินมันไม่ดีไงอากาศไม่ดีแล้วน้ำก็เสีย เพราะเราไปซื้อน้ำประปาใช้ก็ไม่ไหว ค่าน้ำประปาเดือนเป็นหมื่นไม่เอาอะแล้วโอกาสจะได้ เปล่ายังไม่รู้เลยขนาดมีอยู่ต้นหนึ่งสี่ห้าปีแล้วแค่นั้นอะเคยหัวหน่อยเดียวทั้งทั้งที่น้ำเนี่ยนะ จ่อโคนต้นเลยนะชุ่มตลอดเวลามันไม่ขึ้นเองอะ มีมีตรงนี้มีบริเวณเนี่ยมีลุงคนเดียวนะไว้ที่อยู่เนี่ย เจ็ดไร่เวลาเนี้ย นอกนั้นคนอื่นก็ไม่มีเหลือแล้ว เขาขายกันหมดเขาไม่ทำกันแล้วเขาทำขาดทุน
ขอแยกเป็นสองล้วนสองส่วนเนาะ ส่วนหนึ่งก็คือปลูกแบบชาวบ้านทั่วๆไปกับปลูกเพื่อการค้า ปลูกแบบชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยเกษตรกรของนนท์ส่วนใหญ่จะอายุเยอะแล้ว นะครับเป็นกลุ่มที่ เกษียณมา ปู่ย่าตายายมีพื้นที่อยู่ในสวน หลังจากนั้นเนี่ยก็มาปลูกพืชตามที่ตัวเองถนัด นะครับใช้ภูมิปัญญาเดิมเพื่อลดต้นทุน นะครับเพราะว่าการที่ทำเกษตรกรแบบใหม่เนี่ยเพื่อการค้าเนี่ยจะเน้นในเรื่องของปริมาณแต่ของ นนท์เนี่ยชาวสวนเดิมเนี่ยจะเน้นในเรื่องของคุณภาพและก็ความรักในสวนการอยู่ในสวนที่มีความสุขทำสวนแบบมีความสุขจะไม่เครียดแต่ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งทำเพื่อการค้าอันนี้เขาเน้นในเรื่องของการค้าผลผลิตต้องสูงเพราะฉะนั้นปุ๋ยยาเคมีจึงสูงตาม นั่นคือสิ่งที่ ทำให้ต้นทุเรียนเกิดปัญหา นนท์ทำสวนแบบสบายใจ นะครับราคามันก็เลยเพิ่มขึ้นตามใจฉันฉันพอใจฉันขายฉันไม่พอใจฉันไม่ขายคุณพอใจซื้อแต่ฉันไม่พอใจขายฉันก็ไม่ขายแต่ถ้าเกิดว่าฉันพอใจคุณไม่ต้องซื้อเอาไปเลย ในสไตล์ของนนทบุรี